สำหรับเทคนิคหรือเคล็ดลับที่ทำให้ลูกเนี่ยติดพ่อแม่มากกว่าพี่เลี้ยง อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมแล้วกันนะ ผมจะไม่ให้ลูกเนี่ยแยกไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาคนเดียวสำหรับบางคนนะครับก็จะมีการถามซ้ำซ้อนอะไรพวกนี้แต่เราก็คือจะตอบทุกครั้งนะไม่ปฏิเสธลูกแล้วก็ไม่แบบว่าตอบแบบอือหือเอออลูกก็จะอยากอยู่กับพ่อแม่มากกว่าซึ่งพี่เลี้ยงไม่ได้มีหน้าที่ต้องเล่นกับลูกแยกทางกันหรือว่าอยู่ด้วยกันมันไม่ได้สำคัญเท่าว่าการใส่ใจอ่ะมันคือการเลี้ยงดูที่ดีที่สุดแล้วล่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Daddy อี พี สอง ครับสำหรับตอนที่แล้วนะที่เราคุยกันไว้ว่าจุดเริ่มต้นของการที่มาเป็น Weekend Daddy เนี่ยก็คือหรือว่าพ่อที่เลี้ยงลูกในวันหยุดเนี่ยเริ่มต้นมายังไงใช่ไหมแล้วเราก็ทิ้งท้ายกันไว้ใน อี พี ที่แล้วว่าสำหรับเทคนิคหรือเคล็ดลับที่ทำให้ลูกเนี่ยติดพ่อแม่มากกว่าพี่เลี้ยงเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างวันนี้นะครับผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับข้อแรกเลยนะครับสำหรับผมผมเรียกมันว่าเป็นเวลาคุณภาพแล้วกันคือโอเคผมอาจจะมีเวลาประมาณสักช่วงประมาณสักสี่สิบแปดชั่วโมงประมาณนั้นแต่ว่าผมใช้เวลาสี่สิบแปดชั่วโมงผมเนี่ย ให้มีคุณภาพที่สุดโดยการที่ผมจะอยู่กับลูกตลอดแล้วก็ไม่ปฏิเสธลูกเลยถ้าลูกต้องการอะไรเงี้ยผมก็จะสื่อสารกับลูกคุยกับลูกคือช่วงนี้ต้องยอมรับว่าช่วงเด็กวัยประมาณแบบสองขวบกว่าถึงสามขวบอะสำหรับบางคนนะครับก็จะมีการถามซ้ำซ้อนอะไรพวกนี้แต่เราก็คือจะตอบทุกครั้งนะตอบทุกคำถามแล้วไม่ปล่อยผ่านแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับลูกให้ให้ได้เยอะที่สุดส่วนข้อที่สองนะครับก็คือผมเรียกว่าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมแล้วกันนะผมจะไม่ให้ลูกเนี่ยแยกไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาคนเดียวเช่น การดูมือถือการดูหน้าจอพวกนี้มันทำให้ลูกแบบว่าแยกกับเราไปแล้วก็ไปติดหน้าจอไปติดมือถือโดยที่ผมอ่ะใช้วิธีการ เล่านิทานการอ่านหนังสือให้ลูกฟังอย่างน้อยวันวันหนึ่งอ่ะผมอ่านให้ลูกฟังอ่ะประมาณสามชั่วโมงถามว่าทำไมต้องเป็นหนังสือ เพราะว่าพื้นฐานครอบครัวผมเนี่ยครับทำทั้งสำนักพิมพ์แล้วก็โรงพิมพ์เพราะฉะนั้นผมเกิดมากับร้านหนังสือนะผมเกิดมากับร้านหนังสือตั้งแต่เด็กอยู่แล้วทำให้ผมเนี่ยมีความผูกพันกับหนังสือแล้วก็ชื่นชอบการอ่านหนังสืออยู่แล้วโดยหนังสือประเภทที่ผมอ่ะ เลือกให้ลูกอ่านนะก็จะเป็นหนังสือนิทานที่มีภาพประกอบซึ่งเหมาะกับวัยเขาแต่ด้วยวัยที่เขายังอ่านไม่ได้เราก็เลยต้องเป็นคนเล่าให้เขาฟังต่อให้เขาอ่านไม่ได้เนี่ยแต่เขาจำได้นะจำชื่อตัวละครได้แล้วก็จำได้ว่าบริบทต่อไปหรือเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่หนังสือเนี่ยอาจจะมีแบบหลายซีรีส์มากแล้วก็อาจจะมีเป็นร้อยเล่มเลยแต่เขาก็จะจำได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเด็กอ่ะ เข้าใจเรื่องที่เราเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นคำพูดทุกคำพูดของคุณมีความหมายแล้วก็การสื่อสารก็คือผมจะไม่ได้อ่านหนังสือแบบปล่อยผ่านเช่นแบบเล่าให้มันจบๆไปแต่ผมจะมีการตั้งคำถามแล้วรอคำตอบเรียกว่ามันจะเป็นการส่งเสริม พัฒนาการให้ให้ลูกด้วยว่าแบบอ่ามีทั้งจินตนาการทั้งความจำและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันทำให้เราแบบว่ามีการสื่อสารกับลูกตลอดเวลาแต่ผมไม่รู้นะว่าจะสื่อสารด้วยด้วยเทคนิคของคุณหรือวิธีการแบบไหนแต่มันทำให้เราได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันนั่นแหละอันนี้ก็เลยเป็นเป็นคีย์ที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับสำหรับการที่ทำให้ ลูกเนี่ยผูกพันกับพ่อแม่มากกว่าการผูกพันกับพี่เลี้ยงนะส่วนข้อที่สามนะครับก็คือผมอ่ะจะมีการจัดการบริหารทีมแล้วก็จัดการบริหารตัวเองด้วย ยังไงเช่นผมอ่ะจะมีการแบบพาลูกไปเที่ยวอย่างเงี้ยทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็คืออาทิตย์นึงอ่ะผมจะพาลูกออกไปข้างนอกอ่ะอย่างน้อยหนึ่งสถานที่อยู่แล้วแล้วผมเองอ่ะเวลาผมพาลูกไปเที่ยวอ่ะผมจะรู้สึกว่าผมเป็นเหมือนเป็นเพื่อนของลูกอย่างเงี้ยถ้าลูกต้องการอยู่กับผมเนี่ยผมก็จะให้เวลาลูกเต็มที่แล้วก็ที่ทำให้ลูกเนี่ยไม่ติดกับพี่เลี้ยงเพราะว่าหนึ่งคือเราเรามีการแบ่งแยกหน้าที่ชัดเจนเช่นโอเคผมเป็นเพื่อนลูกผมอยู่กับลูกผมคือคนคุยกับลูกค่อนข้างเป็นคนหลักที่คุยกับลูกส่วนพี่เลี้ยงก็คือเราก็คืออธิบายชัดเจนเช่นแบบว่าพี่เลี้ยงก็จะมีหน้าที่แบบว่าจัดแจงอาหารอ่าจัดแจงแบบว่าการเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำลูกเงี้ยซึ่งพี่เลี้ยงหลักๆแล้วไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องเล่นกับลูกหรือว่าแบบสื่อสารกับลูกค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเขาจะมีหน้าที่คือช่วย support ในสิ่งที่ผมบอกไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทำให้หน้าที่หลักจริงๆในการที่แบบว่า สื่อสารกับลูกอ่ะ มันก็จะอยู่กับเรา มันก็เลยทำให้ลูกเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าเวลาที่ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่เนี่ยโอเคก็คือเป็นเวลาที่ลูกจะได้เล่นได้สื่อสารได้พูดคุยหลักๆเราคือคนที่มีความสำคัญน่ะกับบทบาทในการพัฒนาชีวิตลูกมากกว่า ส่วนพี่เลี้ยงเนี่ยในความรู้สึกเขาหรือว่าในความรู้สึกผมเองเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่ช่วย support แต่ไม่ได้ช่วยในการพัฒนาแล้วก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญนะแต่อาจจะยังไม่ได้สำคัญเท่ากับพ่อแม่มันก็เลยทำให้บทบาทหน้าที่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนลูกก็จะอยากอยู่กับพ่อแม่มากกว่า อยู่กับพี่เลี้ยงเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเกิดความสนุกสนาน ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้พูดได้คุยด้วยได้เล่นด้วยได้แลกเปลี่ยนความคิดสามข้อนี้นะครับก็คือผมจะสรุปให้ฟังก็คือใช้เวลากับลูกให้เต็มที่นะไม่ปฏิเสธลูกแล้วก็ไม่แบบว่าตอบแบบอือหือเอออให้แบบผ่านผ่านไปอะไรเงี้ยข้อสองก็คือเราใช้กิจกรรมผ่านการอ่านหนังสือผ่านการเล่านิทานให้เป็นการแบบแลกเปลี่ยน กิจกรรมที่ทำด้วยกันมันทำให้เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันขึ้นส่วนข้อที่สามเลยก็คือการกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนของแต่ละคนแยกทางกันหรือว่าอยู่ด้วยกันมันไม่ได้สำคัญเท่าว่า ช่วงเวลาที่คุณมีอยู่ คุณได้ใส่ใจ ลูกคุณเต็มที่แล้วหรือยัง กับเวลาที่คุณได้รับหรือเวลาที่คุณมีอะไรเงี้ยส่วนตอนหน้านะครับเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่แบบ ลำบากใจที่สุดในเรื่องของการที่ อ่าเป็นพ่อแม่ที่ อ่าแยกทางกันแล้วก็ต้องมาเลี้ยงลูกด้วยกันเช่น คุณจะต้อง รับมือยังไงกับการที่ ลูกคุณบอกว่าไม่อยากอยู่บ้านป๊าป๊าแล้วอยากกลับไปอยู่บ้านหม่าม้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคิดถึงหม่าม้าจังเลยอย่างเงี้ยคุณจะมีวิธีการที่คุณจะพูดคุยยังไงสื่อสารยังไง ให้ลูกเข้าใจครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกับ Weekend Daddy นะครับผมเป็นพอดแคสต์ของผมเองนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องแล้วแต่ปราชญ์นะ สำหรับช่วงนี้คือช่วงพอดแคสต์ก็ เป็นช่วงใหม่ที่ผมทำนะ แล้วก็อาจจะมีในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีแจมกับชาวบ้านบ้างเนี่ยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับผม